รออยู่แล้วรออยู่แล้วใครน่าจะเป็นผู้โชคดีกับกิจกรรม 11 ปีไทยรัฐ
อ๋อ อ่าฮะ
ไทยรัฐทีวีแจกทองทุกวันแจก
ทีวีแจกทองทุกวันแจกทอง
แจกทองเป็น
ทองเป็น
เป็นล้าน
ล้า นโอ้โหมาลุ้นกันสิวันนี้ใครเนาะจะเป็นผู้หญิงจะเป็นผู้ชายจะอยู่ภาคไหนเนาะ
นั่งรอลุ้นอยู่หน้าจอผู้โชคดีประจำวันนี้ 29 พฤษภาคมที่จะได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาทได้แก่ คุณปฏิตาบุญเปี่ยมค่ะ
เย้ โห
แสดงความยินดีด้วยนะ
เบอร์โทรศัพท์
ครับ
ก็สวยซะด้วยนะ
คะ
โอ้ใช่ๆ
ใช่เดี๋ยวทีมงานติดต่อกลับไปอย่าลืมนะคุณผู้ชมเราแจกทองคำมูลค่า 5,000 บาททุกวันส่วนวันที่ 1 กับวันที่ 16 ก็จะมีรางวัลพิเศษเพิ่มขึ้นเป็นทองคำมูลค่า 50,000 บาทให้อีกด้วยนะคะทุกวันที่
ครับ
1 กับ 16 ค่ะ
แล้วตอนนี้สังเกตได้เลย แฟนใหม่เยอะ
อ
ใช่
แฟนใหม่เพิ่งมาเพิ่งดูไทยรัฐ
า
เอ๊ะเขาสแกนกันแล้วทำยังไงต่อถ้าคุณสแกนเสร็จปั๊บนะครับคุณผู้ชมครับสแกน QR code เสร็จปั๊บเนี่ยเราไล่กันอีกที
ค่ะ
นะกดอนุญาต ปั๊บเพื่อไปหน้าถัดไปนะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนในไลน์ไทยรัฐนี่แหละก็แตะเพิ่มเพื่อนไปพอเข้าไปปั๊บก็จะเจอรับสิทธิ์ลุ้นทองนะฮะในหน้าถัดไป
ค่ะ
นะครับเพื่อจะเข้าไปลงทะเบียน ลงทะเบียนทำยังไงบ้างอ่ะ
กรอกข้อมูลเลย
ก็กรอก ชื่อนามสกุลเบอร์โทรพยายามอย่าให้ผิดพยายามอย่าให้ผิด
โอ้ใช่ๆ
อันนี้สำคัญมากนะเพราะเบอร์โทรเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปแค่นี้เองคุณผู้ชมและไอ้ที่กรอกข้อมูลน่ะทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวที่เหลือสแกนได้อย่างเดียวเลยนะคะ
ครับ
ครับ
สแกนไม่ต้องกรอกข้อมูลอะไรแล้วเท่านี้เนี่ยแหละค่ะคุณก็จะได้รหัสลุ้นทองประจำวันเวลาที่เปิดดูข่าวแล้วพวกเราตะโกนเรียกเนี่ยรีบหยิบมือถือมาสแกนเราแจกจริงแจกทุกวันรวมมูลค่ากว่าล้านบาทอย่ารอช้ามาร่วมแคมเปญนี้ด้วยกันนะคะในรายการเนี่ยได้1สิทธิ์นะต่อให้ขึ้น
ครับ
QR code หลายรอบก็สแกนได้1สิทธิ์ค่ะ
ตอนหนึ่งรายการนะ
ครับ